Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจนะผมตอนนี้ข้างบ้านผมนี่ก็เต็มไปด้วยบอสนานาพันธุ์เลยนะผมออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็เจ้าตัวนี้นะสไปโนซอรัสนะชื่อมันยาวเหลือเกินเอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ก็ชื่อมันเรียกยากอะอะไรอะแอกิโต ทีคัสอะไรสักอย่างไงแหละมีน้อง FC บอกผมแล้วนะแต่ผมลืมนะผม <laughs> แล้วก็เจ้าแมงป่องนะผมนะ อาคาเนตนะผมแล้วก็ มีสกอร์ปิเล็กนะผมที่ผมจะต้องเข้าไปตีอย่างแน่นอน <laughs> ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเล็กๆนะแอบอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมรอเจ้าตัวนี้เดินผ่านไปก่อนนะผมเรียกว่า มี3ตัวว่ะตรงนี้ <laughs> มีแค่3ตัวเท่านั้นนะผมแล้วก็มีชิโนเซราทอปนะผมเนี่ยซิโนเซราทอปดิ <laughs> นั่นก็นี่ไงมีไก่อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมเรียกว่าออกมาคับคั่งมากมายเลยแต่ผมยังเข้าไปตีไม่ได้นะผมโพลูเล็กนะต้องมีเลเวล16นะผมก็เป็น บิดเขียวสั่งแหนนะผมตอนนี้ก็พวกระดับ rare ก็ออกมาเยอะแยะเลยนะสำหรับวันนี้นะผมโดยเฉพาะที่เสาเขียวนะก็มีตัวอีเวนต์พิเศษนะที่แบบว่าปกติมันจะไม่ค่อยออกมาหรอกตัวอีเวนต์ตัวเนี้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เกมมันดีดออกอะทุกคน <laughs> แล้วผมก็กลับเข้ามาใหม่จนสำเร็จแล้วนะผมก็พูดค้างถึงว่า ตอนนี้ที่เสาเขียวนะผมก็มีเจ้าตัวนี้ออกมานะผมนั่น SPhaerotholus นะผมโทรัส ก็เป็นเจ้าหัวหม่งอีกตัวหนึ่งนะผมคิดว่าน่าจากชื่อมันนะสฟาโรใช่ป่ะโทรัสนะสฟาโรนี่ก็น่าจะเป็นฟาโรป่ะน่าจะแบบว่าเป็นไดโนเสาร์ของอียิปต์โบราณ <laughs> บางทีพวก อะไรพวกอียิปต์โบราณอาจจะเอาตัวนี้สร้างพีระมิดก็ได้มั้ง <laughs> มันใช่ไหมมันคนละเรื่องเลยอะขอจับสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมเพราะว่าจะออกมาช่วงอีเวนต์เท่านั้นนะผมปกติผมก็ยังไม่เคยเจอเลยนะก็เป็นแบบว่าตัวใหม่ของผมเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมนี่แน่ซัดหัวเขาให้ซัดอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอ้ยไม่โดนไม่โดนจังๆเลย <laughs> ชิบหายแล้วเอ้ยได้แค่91เท่านั้นนะผมก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับผมกับเกมนี้นะก็มีการลดราคานะผมสำหรับการที่เราจะอัปเกรดพวก Legendary นะผมนั่นคือบิดแดงสังหารนะครับซึ่งของผมบิดแดงนี้ยังไม่มีตัวไหนที่จะอัพได้เลยนะผมลดในที่นี้ก็คือลดเงินนะผมนะจาก 40,000 ก็เหลือแค่ 32,000 เท่านั้นป้าเล็กเส <laughs> เอาดีเอมาป้าเล็กเสไม่มีนะผม <laughs> ให้ไม่ได้อย่างนี้ดิอ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะเราก็ต้องแนะนำไดโนเสาร์สักตัวอยู่แล้วนะผมตัวที่ผมจะแนะนำก็แน่นอนเลยตัวที่ผมได้มาใหม่ตะกี้นะผมก็ อยู่ตรงไหนแล้ววะ <laughs> อ่ะเนี่ยเจอแล้วนะผม SPhaerotholus นะผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าก็มาอีเวนต์พิเศษเท่านั้นก็เป็นหัวมงที่มีเอกลักษณ์มากเลยนะผมก็มีตัวสีเหลืองนะแล้วก็ มีสีดำแต้ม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 นะผมแล้วหัวก็ไม่ต้องบอกเลยแข็งจะจัดแน่ๆ <laughs> พูดเลยว่าแข็งจะจัดแน่ๆก็มีความเร็วที่แบบว่าไม่ได้เร็วมากนะผมกลางๆนะ117นะผมแล้วก็มีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมตรงหลังมันนะผมมีหนามน้อยๆด้วยนะเกือบจะครึ่งหลังอะมีแค่ครึ่งหลังเท่านั้นนะผม <laughs> เรียกว่ามีตั้งแต่ต้นคอลงมาจนถึงแค่กลางหลังเท่านั้นนะผมก็สามารถเอาไปทำไฮบริดได้มากมายแล้วตอนนี้ผมมีเลเวล8นะมีเลือดอยู่ 1,662 นะผมพลังโจมตี519นะผมซึ่งพลังโจมตีน้อยแล้วกัน <laughs> 519 แต่เลือดเยอะไง ก็เป็นสายพืชส่วนมากสายพืชจะเลือดเยอะนะผมโอเค ก็ไปดูค่า skill ของมันหน่อยแล้วกัน skill แรกของมันก็คือล้างสถานะนะผมแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้าม 50% นะผมลดอัตรา critical 50 เอ้ยไม่ใช่ 50 101นะผม1 turn นะแล้วก็ nerf ฝั่งตรงข้ามที่เพิ่มอัตรา critical กับเพิ่มอัตรา damage นะผมแล้วก็โจมตี519นะผม skill ที่2เป็น skill ออกก่อนนะผมก็เรียกว่าเป็น skill ไม้ตายก็ได้นะผมถ้าเอากันจริงๆนะก็สามารถมองทะลุ dot ฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็ฟื้นสถานะการลด damage นะถ้าเราโดนลด damage นี่ก็จะฟื้นสถานะนะโจมตี778นะผมกระดูกแตก2 turn นะ ท่านี้ก็เรียกว่าชิบหายแล้วนะผม <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าไงท่าชิปนะผมก็คือ ท่าจุกจุก <laughs> โจมตี778นะผมแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามมึนนะผม1 turn นะแล้วก็ auto เปลี่ยนออกนะผมโอเค ถ้าเราเปลี่ยนมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะสามารถลด damage ฝั่งตรงข้ามนะ 50% 2 turn นะผมกระดูกแตกนะผมแล้วก็โจมตี259นะผมโจมตีครึ่งหนึ่งของ damage starter นะผมก็มันก็จะมีป้องกันการเปลี่ยนตัว 75% นะผมแล้วก็ป้องกันการลด damage 25% นะผมป้องกันกระดูกแตก 25% นะผมเราจะเจอมันก็ต่อเมื่อเห็นไหม <laughs> อีเวนต์เท่านั้นนะผมส่วนข้างล่างนี้ไปแปลกันเอาเองนะก็ ไม่แปลให้ที่เกียจ <laughs> เรื่องราวก็มีแค่นี้แหละไปดูร่างไฮบริดของมันนะผมว่ามันสามารถเอาไปไฮบริดกับใครได้นะผม เป็นตัวอะไรวะเนี่ย ราชาโทรัสนะผมนะก็ไปผสมกับราชาซอรัสนะผมนะโคตรเท่เลยทีเดียว <laughs> ราชาซอรัสก็เป็นบิดทองนะผมดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นบิดแดงสังหารนะผมนะ ตัวใหญ่ขึ้นว่ะเพราะไปเจอราชาซอรัสนะแล้วก็รู้สึกรูปร่างจะเป็นของราชานะแต่หัวนี่รู้สึกว่าจะเป็น หัวมง <laughs> แต่ว่าปากแคบนะผมปากเล็กยาวเหมือนกับเจ้าราชานะผมแล้วก็ยังสามารถเอาไปทำบิดอีกได้อีกเหรอโอ้เป็นบิดเขียวนะผมโอ้ยโหดกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวโอ้ยก็เป็น ราชาโดโทรัสนะผมนั่นเอาไปกับ สเซริโดซอแนสนะผมเอามาผสมกับเจ้าบิดแดงตัวนี้นะตัวนี้ไม่ใช่บิดแดงว่ะตัวนี้เป็นแดงธรรมชาตินะผม <laughs> เรียกว่าเป็นตัวระดับแดงนะผมไม่ใช่บิดมานะดังนั้นการที่เราจะเจอมันเนี่ยแน่นอนเลยก็ต้องหาตัวมันเท่านั้นนะผม <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวหนทางมึงยาวไกลมากเลย ลาจาโดโทรัสโอ้โหโคตรเท่บิดเขียวสั่งแห่นะผมอ่ะมา ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ <laughs> อารวาสกันซะหน่อยดีกว่าวันนี้นะผมดูซิว่าเราจะไปอารวาสที่เสาไหนแม่งนะผมโอเค สำหรับใครที่อยากได้มันนะจับได้6ตัวนะผมก็จะออกมาอีเวนต์พิเศษไงพูดไปแล้ว <laughs> ก่อนที่มันจะดับไปผมขอจับ เจ้าตัวนี้ก่อนไหม เราเหลือน้อยมากเลย เพราะว่าจะไปทำไฮบริดนะผมดังนั้นก็เลเวลสำคัญมากเลยนะผมพยายามจับให้เยอะๆนะไดโนเสาร์นะทีแรกอ่ะเรามองเหมือนว่าเราจะได้ DNA เยอะนะผมเป็น 8,000 เป็นหมื่นแต่พอเอาเข้าจริงๆไม่พอใช้นะผม <laughs> เรียกว่าไม่พอใช้เลยจริงๆ ไอตัวหนึ่งเจ้าสามจิ๋วนะผมเห็นแวบๆไม่ได้ว่ะขอซะหน่อยละกัน ตัวนี้ก็สามารถเอาไปบิดได้เป็นตัวเก่งๆเหมือนกันนะผมดังนั้นเก็บซะก่อน <laughs> ต้องใช้เลเวลเยอะมากเลยทีเดียวเลเวล15มั้งผมถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่งั้นก็เลเวล20นะผมโอเค ยิงตับๆไปก่อน นัดสุดท้ายไม่ทัน <laughs> เลย149นะผมทานซิโนซอโรผลิตนะผม ชื่อยากที่ผายเลยแต่ละตัว มันก็แบบว่าพยายามให้เราเรียกง่ายๆแล้วแหละแต่เราเรียกยากเอง <laughs> เพราะเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่โอเคมา ลุยกันดีฝ่ายนะผมเอากระป๋องนี้ก็แล้วกันเห็นแวบๆลุยเลย มันมงเปลี่ยนตัวใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องโอ้ยฝั่งนู้นก็มีมงเปลี่ยนตัวเหมือนกันว่าโหดร้ายอำมหิตเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งนู้น ผมจะเอาเป็นแบบใกล้ๆเคียงมันเลยเอาเป็น จระเข้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมเอาตัวมันแล้วก็วิ่งเร็วนะผมแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคไปลุยกันดีกว่านะผมแล้วเราก็มาโผล่ที่สวนสาธารณะอีกเช่นเคยนะผม <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิสู้กันที่ไหนก็มาโผล่กันที่นี่อย่างเดียวเลยนะผมโอเคมาเดแบทนะผม มีคนอยากให้ผมเล่นแคมเปียนเกาะหันแสนะผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างผมจะไปเล่นให้ดูนะผมอ่ะมาเอาตัวเร็วสูงมาก่อนนะผม <laughs> นึกแล้วว่าแกต้องเอาดาโคเรกออกมาดังนั้นขอฉันก่อนละกันตีดอท ไม่ได้เลยนี่นะกัดเข้าให้600เจ็บจุกสิท่า <laughs> ฉันดอทได้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เราต้องใส่ไม้ตายไหมเราไม่ต้องนะผมนี่เปลี่ยนออกมานะผมทำอย่างนี้นะผมนั่นแน่ <laughs> แล้วก็มงมัน จัดการมันเลย โอ้ฟาดห่างใส่นะผมได้300ด้วยโอเคแล้วก็ล็อกตัว2 turn นะผมชิบหายแล้วโดนไม้ตายนะผมเอ้ย400โอ้โลกเกาะเราเยอะเหมือนกันนะผมดังนั้นเลยทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆนะมันตายแล้วด้วยท่านี้นะผมมันโดนลด damage เปลี่ยนตัวนะผมโอเคตัวนี้เปลี่ยนมาจะลดความเร็วเรานะแต่ว่าเราลด damage ลด critical มันนะผมนี่แน่ <laughs> โดนสิครับอาการนี้โอ้ท่าเคาน์เตอร์นะผมไม่ใช่ท่าเปลี่ยนตัวเอ้ยโดนลดความเร็วสิอาการนี้แต่ว่าเราออกก่อนขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> จะมาฮิวตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วให้โอกาสแล้วนะอุ้ยฮิวได้ต้องเยอะนะชิบหายแล้วบรรลัยจักรมึง <laughs> นี่แน่กัดเขาให้ เป็นหัวมงแต่ไม่มงกัดซะงั้นนะผมกระดูกแตกไปแล้วโดนท่าเคาน์เตอร์นะผมเอ้ยเจ็บจุกเหมือนกัน ชิปแล้วชิปแล้วแต่มันเริ่มก่อนนะแต่ว่ามันมงเปลี่ยนตัวสิครับจะไว้ทำไมอ่ะ <laughs> จะไว้ทำไมอ่ะเราตายแง่แก่เลยตายไหมไม่ตายนะผมมี300อาดามองนี่นะให้มันรู้ซะมั่งใครเป็นใครแล้วเราก็ไม่อยู่แล้วเพนนะผม <laughs> เรียกว่าหนีทันทีโอเคเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ออกมานะโอเค <laughs> แกคิดว่าแกจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ อ๊อฟเปลี่ยนมันไม่ได้ด้วย <laughs> ว่ามันเพิ่งบุกเปลี่ยนออกไป ไม่เป็นไรท่านี้ไปก่อนนะผมโอเค ผมจะเปลี่ยนมันกลับเข้ามาไงพระเอกมันต้องได้โชว์ไงเรื่องมันมีเท่านี้ศูนย์นะผมโอเคทีนี้เปลี่ยนได้แล้ว <laughs> เปลี่ยนได้แล้วยังเปลี่ยนไม่ได้อีก2 turn ใช่ไหม ตี dodge มันตายแล้วว่ะปะโถเอ้ย600เนี่ย ไม่อยากเลยอะแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ <laughs> แถมได้กระป๋องไปแล้วนะผมไม่อยากเป็นพระเอกเลยกระป๋องสีชมพูเลยนะผมโอเค นะได้ดาโคเล็กนะผมแล้วก็ เทนโนนะผม กระป๋องไหนก่อนต่อดีนะ <laughs> มันซะแล้วอะทุกคนอันนี้ละกันอุ้ยก็ได้ตัวอยู่นะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะผมพระเอกมันต้องได้โชว์วันนี้ <laughs> ก็โชว์ไปเฮ้ยโชว์ครบทุกท่าหรือยังตะเก๊น่าจะครบแล้วป่ะอุ้ยมันหนามากเลยนะ แต่ไหวดิสู้ได้เชื่อดิ อาการนี้ไม่ยากเท่าไหร่ลุย ให้มันรู้จักเจ้า SPHAEROTHOLUS ของเราสักหน่อยนะผม <laughs> แต่ยังไม่เอาลงไปแน่นอนเอาตัวนี้ลงไปก่อน <laughs> ไม่ได้เลยต้องเจอออนิโทไมมัสอุ้ยอุ้ยอุ้ยสล็อตตัวใหญ่มาก คำรามมาแล้ว <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เด้ ตี dodge ดิครับไม่ได้เลยเฮ้ยมันมีมองทะลุ dodge หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ดูดิโอ้ยมีมองทะลุชิบหายดูเจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกันลด damage โอ้โหลด critical เราได้แต่ลด damage เราไม่ได้นะผมโอ้ยมันตี critical อ่ะตายจะจานเลยอาการนี้ เราตีหนีดิครับจะอยู่ทำไมอ่ะ <laughs> มันเริ่มก่อนว่ะโอ้โห ตะโกนว่ะ เพิ่ม speed เพิ่ม dodge ตัวเองอีกอ๋อมันเร็วถึงขั้น dodge ได้เลยนะนี่น่ะ dodge ใช่ไหม <laughs> เจ็บจุกเรียกว่าลงไปนอนกองเลยทีเดียวกูไม่อยู่แล้ว <laughs> พูดเลยกูไม่อยู่แล้วโอเค มา เจอมาซูเพียวไรออนนะผม <laughs> มาเลย ต้องเจอเข็มเข้ของฉัน600ละโจมตี โอ้ยโดนโจมตีภายในโอ้โหเรากัดภายนอกเพิ่ม critical จะจัดนี่นะเอาเด้900นะผมโดนโอ้ย มันมีค่าเคาน์เตอร์ด้วย <laughs> แต่หนังแล้วหนาจะจัดนะผมถ้าตีนะมันเปลี่ยนตัวไม่ได้มันก็ อุ้ยมันตายเลยนะอันนี้มันก็ตายว่ะมันตายหมดเลยว่ะไม่ได้ว่ะเราต้องเปลี่ยนมามงก่อนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้โชว์ออกมาหนีเราเร็วฝ่ายนะผมลดฟาร์มเร็วซะงั้นหนีลดให้หมดนี่นะตีจุกๆเอาแน่ <laughs> โดนไม่ตายแน่กูไม่น่ารอด <laughs> อาการนี้ไม่น่ารอดไม่ตายมันต้องมาแล้วว่ะอุ้ยมัน dodge ว่ะแล้วก็เพิ่ม critical damage นะผมโอเค อือหืออือหือแต่เสียใจด้วย <laughs> ฉันมองทะลุ dodge ได้ตายซะเถอะนี่นะกัดเข้าให้นี่973กระชากวิญญาณไปเลยทีเดียว <laughs> ชนะแล้วนะผม แจ๋วแจ่มสุดๆแทรนได้100เนี่ยแจ๋วแจ่มสุดๆเลย วันนี้ก็ต้องคงพอเท่านี้ก่อนดีฝ่านะครับผมเพราะว่ายังไงก็ได้โชว์มันไปแล้วนะผมก็จะโชว์การจับก่อนจะจากไปด้วย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะผมอย่าลืมไปจับกันนะที่เสาเขียวนะผมก็ เป็นตัวหนึ่งที่หายากแล้วก็สามารถเอาไปทำบิดเขียวอันแสนอันตรายได้นะผมโอเค ก็น่าจะออกมาแถว ยุโรป <laughs> มาแต่ผมเดามั่วไปหมดอะ แชร์ได้อีกเลเวลหนึ่งนะผมอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย